Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see. 한여름에도 넌 겨울. Yeah, girl you cold blooded. Yeah, 너와 있을 때 I swear.
ฮัล โหลสวัสดีใหม่นะคะ เออ ตอนนี้เรากำลังมาที่เกาหลีนะคะ อันนี้เป็นทริปครั้งที่หกของเราแล้วนะคะ อันนี้มีสมาสมาชิกใหม่ด้วย
ฮัลโหลค่ะขวัญใจค่ะ
ขวัญใจค่ะ แพตตี้ค่ะ สองคนสมาชิกเดิมนะคะ
สองมาตรฐาน
หนูเจี๊ยบค่ะ
คุณเจี๊ยบและคุณเปิ้ลนั่นเอง
อันยอง
นี่ ตอนนี้เรากำลังจะมากินเบเกิลนะคะ ที่ร้านโฟเบสิตปะ
ร้านสวยมากเวอร์
ใช่ใช่ร้านดังนะที่นี่ แน่นอน
제가 먼저 zero 폭설한 게 chilled 꿈에도 I wasn't aware. 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해. 배신감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해 it's time to stop. 승부욕을 자극하는 style yeah. 알면서도 마음이 자꾸 내게 가. 암만 빠져버릴까. If you want me back, I'll tell you I'm sorry. If you want me back, I'll tell you stop trying. Yeah, yeah, you got me. Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see. 한여름에도 넌 겨울. Yeah, girl you cold-blooded.
นี่นะคะเบเกิลมาแล้ว
ให้ต่อยไปเล่นมุกเลย
ก็จะมีครีมชีสที่เราเลือกนะ โอ้ก็ดูสวยงามอยู่ ถ่ายรูปได้อยู่อ่ะทุกคนถึงเวลาถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวเราจะชิม
ในขณะที่เปิ้ลกำลังถ่ายรูปอย่างบ้าระห่ำ ก็กินอย่างบ้าระห่ำแทน
อืม อืม อร่อยอ่ะ แป้งดี ครีมชีสดี ดีทุกอย่าง อืมแครนเบอร์รี่เป็นไงบ้างคะเนอะมะกอกอร่อยเนอะ
ลองค่ะ
อืมมะกอกอร่อย
แคนเบอรี่
อืม
อันไหนอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
เมื่อกี้เห็นคนนึงกินแคนเบอรี่ก็เลยอยากกินแคนเบอรี่
นี่ไง
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
เปรี้ยว
คือจริง ๆ คือครีมชีสอันเดียวกันใช่ปะแค่ใส่ใส่อันนี้ต่างกันใช่ไหมอืม
ๆใช่ใช่ใช่ เพนก็อร่อยแล้ว
อืม
Girl, you're cold-blooded. Yeah, yeah, yeah. Uh-uh. Girl, you're cold-blooded. Girl, you're cold. Girl, you're cold-blooded. I'm like frozen 뭐야 모두 stressing gotta let it go 했어. 소개팅 dating 어플 다 깔아도 보았어. Uh. 반대가 끌린대. Opposites attract. Don't know about me and you, yeah, we fell into the cracks. Yeah, 갖고 너네 no cap. 왜 난 안 보여 what's happening. 객관적일 수가 없이 이미 game white flag and waving fast. Yeah, yeah, I'm leaving back but 말해도 너만 보면 나도 내 맘 I don't know. 이건 love a relationship. 헷갈리기만 해 girl.
I'll tell you I'm sorry if you want me back. I'll tell you stop trying. Yeah, yeah, you got me. Let it go.
สาวต่อยขี้เมา <laughs> กำลังจะเทโซจูนะคะ
น้องแพตตี้ น้องแพตตี้รับงานเอ็นโซจู
อันแน่ <laughs> จะดีเหรอวะ
แล้วแล้วดูคนที่คนที่งานคนที่เอ็น
<laughs> งานเอ็นค่ะ
มาพร้อมกันไหมพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน มันต้องพูดว่าจัน
อ่ะอ่ะเชิญ
ต้องพูดว่าจันแล้วก็ท่ารถอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ต้องต้องหมดไหม
จัน อ่ะจาน
หมดเป๊กเหรอพวกแกไม่ไหวมั้ง
ใจเย็น
โอ้ย
ต้องอย่างนี้
โอ้โห
นี่เหมือนซีรีส์เลย
ตาย แต่ละคน
แต่อันนี้หวาน อร่อย
อร่อยไหมอ่ะ
กันเลยเหรอ
ต่อยใจเย็น มันเมาแน่
เฮ้ย
อร่อยเหมือนกินสไปซ์เลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ใจเย็นแต่แค่กินแล้วหลับนะ สรุปไป
เอายังไม่ถึงฉากนะ
ช้างสลบยาช้างสลบ ไม่ใช่ว่าไม่เข้มนะมันเข้มแต่มันเติมความหวานตกเพราะฉะนั้นกินเยอะกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซื้อกินห้อง
เออเออซื้อไปที่ห้องไปเมื่อกี้ไงฉันเมื่อวานจะซื้อเลยแอนบอกว่าอย่าเพิ่ง
พรุ่งนี้ตื่นเช้าไหม พรุ่งนี้ตื่นเช้า เก็บฟุต
ชิมมั่งดิ
ไม่แก ไม่แกกินแล้วอ่ะนี่ใส่แก้วฉันก็ได้
ชิมนิดนึงได้ปะ
อ่าอ่าของฉันละอ่ะได้ไหม
มีหลายรส
넘게 썼잖아요. 그 서비스.
อ๋อ thank you
แถมใช่ไหม thank you แถมใช่ไหม
service service จ้ะแถม
อ๋อแถม
ชิมนะคะ
อร่อยอร่อยรสนี้อร่อย
สวยเหรอ เห็นเราเป็น vlogger ไง
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืม
บอกแล้วอร่อยเอาอีกแก้วไหมเอาแก้วมา
เดี๋ยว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 
เอาแก้วส่วนตัวไหม
กลัวกลัวกลัวหลับกลัวหลับ
จริงๆอ่ะรสองุ่นอร่อยสุดแต่ไม่มีที่นี่ต้องไปซื้อที่ซู
อ้าวรสองุ่นเนาะ
ยี่ห้อ
เปอร์
ทำไมเธอเคยกินน่ะ
ยี่ห้อชามอ่ะ
เฮ้ยเราซื้อไปกินที่ห้อง ไม่เคยกินนะ
เอ้า
เคยกิน
มันมีขายทุกประเทศ
เอาเหรอ
ตอน
เออดีดีดีโซจู
ไปถึงไหนเนี่ยไอ้สองคนนี้หลับ ฮ่องกงอ่ะ
เธอก็กินเหรอ
ฉันก็ซื้อไปกินของเกาหลี
อ้าว เอ้าเหรอ
ซื้อไอ้ร้านที่ขายช็อกโกแลตที่เราซื้อข้างล่างของชั้นขึ้นห้องอ่ะ
เออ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 
เออก็ซื้อฉันก็ซื้อไปกิน
อ
เราชอบยี่ห้อชามอ่ะยี่ห้อชามจ้า
ืม อุ๊ย ใหญ่มากใหญ่มาก
ชามใหญ่จริง
มันมีถ้วยแบ่งไหม
ลืมบอก ตอนนี้คือฝนตกเราก็เลยไม่ได้ไปกินหมูย่าง ก็เลยเข้ามาร้านนี้นะคะ อยู่แถวอีวา ไม่รู้ขายอะไร เข้ามาก็ด้วยความมึนงง สรุปก็คือเหมือนเขาจะมีเมนูตามนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้
แล้วก็แบบให้ไปหยิบเครื่องเอง
เดี๋ยวเราไปหยิบ
ว่าอยากกินอะไร
เราถอดรองเท้า
อุ้ย
คือถอดรองเท้าไปแล้วน่ะ
สุดยอดใหญ่มาก
ขออนุญาตนะ
<laughs> อันนี้คือเราหยิบมาเยอะมาก เขาก็เลยทำให้อย่างนี้นะ
พี่ต่อยจะได้ออก
เป็นคล้ายๆบะหมี่ต้มยำ
ขออนุญาตนะ
ใช่ใช่ใช่
ถอดรองเท้าแล้ว
มี service ด้วยนะคะ
เทียบ เทียบขนาดกันหน้าเรา เทียบขนาดกันหน้า
โอ้โหโอ้โห
หน้าที่ว่าใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่
อ่ะหน้าสอง
อันนี้สำหรับกินห้าคนไง
คือหน้าสองคนนะคะจาน
อือหือ สุดยอด อ๋อ thank you ใช้เท้าดองอร่อย อ่ะ
ที่นี่เขาเป็นถั่วงอกใหญ่ทุกอันเลยเนาะ
อร่อยค่ะดี งานดี ไม่ใช่หม่าล่าเหมือนต้มย
มันเป็นต้มยำธรรมดาป่ะ
จริงๆร้านนู้นก็น่ากินนะเนี่ย
ำอืมอันนี้เราเลือกเผ็ดแบบเลกูล่านะคะ ก็จะแบบไม่ได้เผ็ดมากอะไรเงี้ย
คนคีบเลยค่ะ
แต่มันเป็นจะเป็นนิสเนาะ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือหิวด้วยหรือเปล่า คืออร่อย
อร่อยเถอะ
อร่อยไปหมด อร่อยไปหมดทุกอย่าง
อร่อยตั้งแต่โซจูเปิด
แหม สาวขี้เมาทั้งหลาย
บ้าสาวแบล
เปิดด้วยเซจูอะไรก็อร่อย
สาวแบลแต่พี่ขอรสองุ่นนะ
สาวแบลแต่พี่ดิบรสองุ่น
ขอรสองุ่นนะ
เออ
พูดอะไรกันอ่ะเราคืออะไรโซจูคืออะไร
เออ เอ ยเปิดคนแรกเลยปะ
คนแรกที่ไปเปิดขวดเลย แล้วบอกว่าให้พวกแกแค่คนละเป๊กนะ
เออที่เหลือฉันไม่
ที่เหลือฉันไม่ให้
โอ้โห
ให้อะไรวะ
แรงมาก
นี่นี่ดูของกินของเรา
อืม
ดีงามค่ะ
ดีงามอร่อย
เฮ้ย เราต้องใช้ช้อนกลางใช่ไหม
ใช้ไปเถอะ
จริงเหรอ
ใช้ไปเถอะ กินกันขนาด
อื
ช้อนกลางทำอะไร
นี้แล้วอะ
ม
อ่ะที่คีบแล้วอ่ะ
ตอนแรกคิด มาแล้ว อุ้ยอันนี้
อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ขยับขยับมาขยับมา
เวเวเว sorry ได้กลิ่นหม่าล่าวะอันเนี้ย
อันนี้แห้งอ่ะเราชอบ
อืม
อุ้ยเราขออันนี้ได้กลิ่นหม่าล่า
อันนั้นน่าจะมาล่าแล้วงั้นนะ อุ้ยได้กินหมาล่าจริง
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
หอมดีอ่ะ
อุ้ยเราชอบมาก
เป็นผัดแห้ง
ใช่เราชอบไม่ที่เมืองจีนก็รสนี้นะที่พี่ไปกินอะ
นะ หรอ
เอาเหรอสรุปหม่าล่าใช่ไหมผัดแห้งอร่อยมากค่ะต้องสั่งนะ
อืมผัดแห้งอร่อยจริง
สรุปคือผัดหม่าล่าใช่ไหมอืม
หม่าล่านิดหน่อยมากๆอ่ะ
เออก็เราสั่งเลกูล่าไง
ไม่หมาล่า
ก็แบบเออ
มันมีหลายหลายหมาล่าแบบหลาย
มันเลยไม่เผ็ดมากปะ
เอ้ยหลายแบบมีแบบเม็ด
อันนี้เสี่ยวหลงเปานะคะแล้วก็อันนี้เกี๊ยว
แบบขาวแบบดำแบบ แบบโค้แบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้แบบคนละแบบมันจะมีกลิ่นแบบตุยๆเว้ย
น่าจะเกี๊ยวสามอย่างไม่แน่ใจมีไส้อะไรมั่ง
กินอยากกิน
ดี ดีงามมากค่ะร้านนี้ที่เจอโดยบังเอิญ <laughs> แต่ถือว่าอร่อย
เออผ่าน
ใช้ได้ใช้ได้ผ่าน
ฟาร์มผ่านค่ะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านแหละ
อย่าถามค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไทยนิสเพส
Chinese taste ข้างหลังเซลบาร์
อ๋อ ใช่ อยู่แถวอีวานะ มาเดินหาอันละกันละกันละกัน
ตรงข้ามร้านซาลอน
มีอย่างนี้ด้วย
ตรงข้ามร้านซาลอน
บอกทางไม่ถูก
ข้างหน้ามีมีติ่มซำ
ข้างหน้ามีซาลอน
สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะไปกิน Egg Drop กันนะคะ เป็นร้านขายแซนด์วิช
ไม่เมื่อวานดู
เออ ตอนนี้ก็อยู่แถวฮงแดก็เลยจะไปกินสาขาที่ใกล้ๆฮงแดนะ ก็อยู่เส้นทางที่จะไปมหาลัยฮงอิกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't
ตอนนี้เรารอ Egg Drop อยู่นะคะ ซึ่ง
เฮ้ยพี่แอร์แม่งดีขึ้นว่ะ
คิวเยอะมาก คิวเยอะมากคือประมาณตอนนี้เราได้คิวห้าสิบเจ็ดแต่ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดผ่านไปกี่นาทีแล้วเออ
ขึ้นมาเป็นสี่สิบสาม
ยังอยู่ที่สี่สิบสามวันนี้จะได้กินกี่โมง
ถ่ายรูปไปประมาณ หลายล็อต ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิว
คือตอนเช้าคนคงชอบกินอะไรอาหารอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็
อืม
ร้านตอนเช้ามันจะไม่ได้เปิดเยอะนะ แล้วนี่มันก็เป็นโซนมหาลัยอะไรอย่างงี้ คนก็เลยอาจจะแบบเยอะกว่าสาขาอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันเยอะมากเกินไปอะ
มันเปิดใหม่ปะหรือมันอยู่มานานละ
ไม่อยู่มานานแล้วเหมือนกันเออ
แสดงว่าเป็นเมนูฮิต
แต่ว่าใช่ร้านนี้ฮิต
ใช่ไหม แต่ว่าดูน่ากิน
เออ ใช่ เขาบอกว่าอร่อยก็เลยมาชิมนะ แต่คุณเปิ้ลจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
หิวมากค่ะไหนว่าวซิ
อ่ะ
บาโพดบอกกินแล้ว
อู้สิ
โกรธค่ะ
แปลด้วยค่ะ
ช้าเกินไม่กินแล้ว
โอ้โห
งอนงอนแต่เราจ่ายตังค์ไปแล้วนะคะ
โอ้โห
ใช่แต่เราจ่ายตังค์ไปแล้ว
เราจะไม่กินไม่ได้ เราจะไม่กินไม่ได้นะคะซิส
อันนี้อันนี้คือสำเนียงอีสาน
โมโหหิวโมโหหิว
สำเนียงสำเนียงเหนือค่ะ
Original
สำเนียงเหนือละคะว่าไง
เหนือได้บอ
อ่อนโยนตาอ่อนโยนกันนะ
ช้าใช่ไหม
ไอ้มั่ว
เหนือปลอมเหนือเซินเจิ้น
เหนือปลอมเหนือสันเจิ้น เออเหนือเซิน
เหนือปอมปอมอ่ะโอ้
อันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะนี่นะคะ ได้ egg drop แล้ว หลังจากที่รอคิวมานานมาก
มาให้เปิดถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
อันนี้เป็น garlic ham cheese นะ น่ากินมากเลย
เย เบคอนเบคอน
อ่ะ อันนี้เป็นอะโว
เบคอนชีส
ใช่ เพราะว่าทุกคนสั่งเหมือนกันหมดคือ garlic อ่ะ ให้พี่ก่อน
หน้าตาดีค่ะ
หน้าตาดี คิดว่าน่าจะอร่อยนะ
ซูมไม่ได้ไหม
ดูดี
ซูมแล้ว
ซูมของซูมของ
เอ๊ะลองดูอะโวคาโดสิอ่ะเนี่ยอันนี้อีกรส
ดูแล้วจ้าดูแล้วดูแล้ว
อ่ะดูแล้วแล้ว
อ่ะ กินสิคะ รีวิว
สาย healthy
สาวภูทรไม่ใช่
ได้แล้วค่ะขอบคุณแล้ว
สาวอะไรดี
เอ๊ะมันพูดว่าอะไรวะ อร่อยดีแล้วค่ะ
เทชู
อร่อยคืออะไรอะภาษาเธอ
แซบแซบ
แซบเองเหรอโห
แซบสายอีสานสายเหนือคิดก่อน
อ๋อ
ลำกันนาด
อ่าอ่าอ่า กินก่อน
ลำกันนาด
กินก่อนค่อยบอก
เออ ยังไม่กิน
ยังไม่ถึงกินเลย
เป๊กมาก
แหม่แหม่แหม่
กลิ่นดีหน้าตาดี
อ่าอ่าอ่าให้คุณเปิ้ลรีวิวก่อนเลย กินดีหน้าตาดี
เดี๋ยวกินดูก่อนนะคะ กลิ่นดีหน้าตาดีแต่ว่ากินยากจัง
เออ
มันหันมาอีกฝั่งหนึ่งอะอยากได้อีกฝั่งหนึ่งสอง
โอ้โห เป็นไงคะ ดี ดี ดี
ไม่ดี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 
ดีไหมดีไหมดีไหมโอเคเนาะ
ดี
ไม่เสียแรงที่รอคิวนานนะ
내 마 음 을
นานมาก
เออ
놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을
โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะไป วังเคียงบกกุง ถ้าเกิดว่าใครแต่งชุดฮันบกไป เดินในวังนะ ก็จะไม่เสียค่าเข้านะคะ เอาตะกี้ลืมรีวิวร้านฮันบกเลยอะเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยกลับมากลับมา
ชื่ออะไรวะโดโรยางอะไรไม่รู้อะแต่ว่า เอ่ออยู่สถานีเคียงบกกุงทางออก สามแล้วก็ขึ้นมาเลี้ยวขวาซอยแรกนะ
สาม
ก็จะเห็นซ้ายมือจะมีตึกสีชมพูอยู่ชั้นสองของตึกนะคะ เห็นชัดเด่นชัดเลยแถวนี้ก็จะมีแบบร้านเช่าชุดเยอะมาก อันนี้ของเราจะมีหลายราคานะ ก็แล้วแต่เลือกว่าชุดจะเป็นแบบราคาเท่าไหร่ก็เขาก็จะคิดตามนั้นเนาะ
โอ้ยหอม
สวย นี่พวกเราเลือกโทนสีเดียวกันหมดเลย คือสีส้มนะคะ
โย
มีถ่ายมาอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ค่ะ
가지고 있어 사랑이라는 Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여. 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까. 너도 나와 같은 생각 을 하 고 있을
เอาแบ๊วแบ๊ว
เป็นแล้วเป็นไงคะ
พี่ทำค่ะ
อุ้ย
ตัวจริงสิ
เอานี่คือถ่ายอยู่เหรอคะเนี่ย
เรียบร้อย
ชัวร์
ทำหน้าทำหน้าทำหน้าเซ็กซี่ inner นางร้ายนี่ค่ะถ่ายถ่ายค่ะ inner นางร้ายเอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อย่าบังพี่แอร์อย่าบังพี่แอร์
เอาแบบไหน
ทิ้งอย่างแกงนี้ไม่สวยเลยไม่เรียบร้อยเลย
มีมีแบบให้ดูไหม คิดท่าไม่ออกละแบบไหน
เอามา
ตายแล้ว
แอร์ฉันรู้ว่าแกทำได้มาเลย
ทำยังไงวะ
เออ
ทำหน้าเขิน
ทำยังไง
ทำหน้าเขินยักไหล่นิดนึงก้มหน้าลงก้มหน้าลงก้มหน้า
ไม่ได้
เอาหน้าลงหน้าลง
ลงก้มโยกมาหาก้มโยกหน้าลงเขินอายเบาๆเออ
เฮ้ย ขำ
เฮ้ยได้
ได้อยู่ได้อ้ยู่
ได ไม่มีอะไรที่แกทำไม่ได้หรอก
ได้ไหมคะ
เอาถ่ายให้
หมุนหมุนตัวให้ดู
ถ่าย
ถ่ายถ่ายให้เราด้วยได้ไหม
ถ่ายถ่ายโอ้โหโอ้โห
อย่าเป็นลม เป็นลมยัง
한참을 멍하 니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔, 불그스름한 노을의 때깔.
เป็นลมยัง
상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long.
อันนี้คือของที่เราสั่งมานะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเป็น signature ของ
ชิ signature
ของคาวของหวานผสมกันละ
ที่นี่นะ เออเนื้อมันจะเหมือนแบบ
เออโอเค
ขนมปังเค้กอะไรประมาณเนี้ย เนยๆหน่อยๆแล้วก็ข้างบนเป็น icing
เอาออกไหมฮะหรือจะไว้อย่างนี้
หนูว่าเอาไว้อย่างนี้ก่อน
อ่ะโอเคใครจะเอาอันไหนก็
เออเดี๋ยวค่อยหาเอา
ก็ไอ้นี่ไป
แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกอะไร อันนั้นอะไรอ่ะ
เธอแขนเสื้อเธอหมดแล้วเนี่ย
ผักอีกแล้วเหรอ
สโคน
มันมันจิ้มแล้วอ่ะ
อ๋อสโคนชาเขียว
สโคนชาเขียวอุ้ยมันจิ้ม
ครัวซองอืม
เดี๋ยวเราทำให้ไหมฝั่งนี้
ใจเย็นจ้ะทุกคน
มันจิ้มเนี่ยแบบไปเออได้
อ้าวสาวภูทร ชิมสิคะ
เดี๋ยว
สาวอะไรดีอะ
สาวภูทรเขาเช็ดไอ้นั่นอยู่
ซูเปอร์โมเดล ซูเปอร์โมเดลของทิป
อุ้ยส่งรูปผิดอ่ะ
อุ้ย ขอโทษ
อ้าว
มึงว่าผิดกรุ๊ปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ผิดกรุ๊ปแต่คือไม่ได้ใส่ไปในอัลบั้ม
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ว่านะ
แต่แค่อย่าไป
ขี้
อืม
ผิดกรุ๊ปก็พอสงสารเขา
ขี้ขี้เกียจทำไม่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 ได้ผิดกรุ๊ปแต่แบบจะต้องใส่ในอัลบั้มไหม
กินอันไหนคะ
สงสารคนรักเฉย
อ้าวกินกินอันอื่นเลยดิ รีวิวด้วยว่าอร่อยไหม
ๆเลยกินเลยค่ะ
ขอชิมผงผงก่อน
ผงผงคือไอซิ่งค่ะ <laughs> มาเธอต้องกินกับขนมปังอันนี้ถึงจะอร่อย
คุณสั่งถั่วแดงเหรอบอยถั่วแดง
น่าจะเป็นถั่วแดงกับ
อืม
ชีสป่ะ ดูขาว
This one is fine.
โอ้โหโอ้โห
โอ้ แล้วบอกเขาว่าขาวภูทรเห็นไหมเขาเขากลับมาด้วย
แปลด้วยค่ะ อินเตอร์เลย
เตอใส่
อินเตอร์ใส่เลย
ขอสำเนียงมาเลยหน่อย
เออ อ่ะ มีเป็นไง
นี่วันนี้จะไปละ
ชอบชอบชอบ
ได้อยู่
จริงเหรอ
จริงจริง
จริง
เอาอีกสิ ว้าวว้าว
รอไม่ได้รอรอ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมีแถว
รอรอรอเกาหลีไม่ได้
ๆแถวนี้มีเยอะ
โอ้ย
แถวนี้มีเยอะแถวนี้มีเยอะ แล้วกลุ่มเราก็
อู้กำเมืองก็ได้
อ่าคนนั้นคิดหน่อยค่ะ
อู้ไหมคะ
อู้บ่ออกละกะ
อู้ออก
หิวแห้ง
หิวแฮะ
กินอันนี้ให้
ส้มนี่พร้อมมากเลย
กินอันนี้แล้วนะ
เอาเลยค่ะจิ้มเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ
อยากกินข้าวมากตอนเนี้ย
เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญค่ะ
เชิญ
อันนี้ด้วยค่ะพี่
อ่ะซ่อมอีกคนนึงค่ะไปไหน
ชิม
ชิมค่ะชิมค่ะทุกคน
คะ อยากกิน signature ก่อน
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะ
กรอบ
อันนี้เหมือนแบบว่าบอนชอนอะ อืม เหมือนบอนชอน
เรียกว่า
อ๋อ
น้ำน้ำจิ้มไก่แม่ประนอม
เหมือนไหม
น้ำจิ้มไก่แม่ประมอนอืมแม่ประนอม
แต่ใส่ความเผ็ดไปหน่อย
แต่มีคนซื้อเยอะอยู่นะมีเห็นคนท้องถิ่นก็หยิบกันไปเยอะนะ
คนท้องถิ่น
คนท้องถิ่น
เราก็ชอบพูดว่าคนท้องถิ่นนะ ซึ่ง
จ้ะ
อันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหมอืม
อร่อยอร่อย
ใส่เนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันจะแบบไม่ใช่ของคาวอ่ะเป็นของหวานนะ
อืม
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 ขนมปังเนื้อดี
พอกินของคาวเข้าไปรู้ละ
อืม
เพราะตอนเนี้ยต้องการหมูสามชั้น
ว่า
ใช่ไหม
อืม
บอกแล้วเรารอหมูย่าง
ขอสโคนสิ ทางไหนดีวะ
เอาเลยพี่
อันไหนชิ้นเล็กๆหน่อย
ไอ้นี่จะให้หั่นปะครัวซองเนี่ย
ได้ค่ะ
หั่นใช่ไหม
สโคนค่ะ
แกงนี้กินขนมปังกันดุเหมือนกันเนี่ย
กินดูทุกอย่าง
เดียวเองเราแชร์แชร์ กรอบค่ะ
แค่นั้น
อ่ะครัวซองค่ะเมนูถัดไปค่ะ
ชาเขียว ชาเขียวไม่หวานอร่อย
เออจ้า จ้า
ครัวซองค่ะครัวซอง
หนูว่ามันควรจะครีมมี่กว่านี้อีกนิดนึงตามความรู้สึกหนูนะชาเขียวอะหนูว่ามันร่วนไปหน่อย
ชาเขียวอะเหรอ
หมายถึงเนื้อ
อืมเนื้อ texture ชาเขียวอะ
อุ้ยหล่นไม่นวล
อืม
แต่ว่าสโคนก็เนื้อประมาณนี้
หรอแต่หนูแต่หนูชอบหนูหนูว่าสโคนมันควรนวลกว่านี้อีกนิดนึงให้มันเนยเยอะๆอะ
อืม อืม
หรือว่ามันจะเป็นอีกรสหนึ่งปะเมื่อกี้มันมีข้างๆกันอะนอกนอกจากชาเขียวมันมีอีกอะ
แต่เราชอบนะ เราชอบเนื้อประมาณนี้
เขามีสโคนเยอะมากเลยอะ
อืมแต่ว่าชาเขียวอ่ะ
อืม อ่ะครัวซองค่ะ
ไม่หวาน อันนี้หวานน้อยกว่าที่คิดนะ
อืม
โอเค
อืม
ใช่
นึกว่ามันหวานหวานเลย แต่ขนมแปลว่าแปลว่าขนมเขาไม่ค่อยหวาน
จะเนยๆมาก
ใช
เพราะเนี่ยไอ้สโคนชาเขียวเนี่ยก็คือไม่หวาน
่
มีความมัทฉะ แต่ว่าเนื้ออาจจะร่วนไปอย่างที่ต่อยบอกใช่ไหมแต่พี่ชอบพี่ชอบร่วนประมาณนี้ไม่ชอบไม่ชอบแบบ
อืม อืม หนูชอบครีมมี่เนย
เออเออไม่ไม่ชอบให้มันแบบ
อือหือกางเกง
รวมมาก อืม
ครัวซองค่ะ
ให้รู้สึกถึงความสโคน
อุ้ยไส้กรอกเฮไม่ได้กินไหม
เอาเลย
จัดแล้วนะ
อร่อยอยู่นะไส้กรอก
ผัดห้า ได้เนอะ
ใช่
อืม
แต่มันก็แรงอย่างที่ที่ที่ขวัญบอก
อยากได้อยากได้กินของคาวจริง
บอกแล้วว่าต้องการของคาวแล้วมองไปทั้งทั้งโต๊ะนะ มีอันเดียวที่คาว
ๆ
อันนี้ดี
เธอระวัง
เธอ
มันเปื้อน
อืม รอไปกินหมูย่างต่อ
อันนี้อร่อย
เพราะว่าตอนนี้ทั้งวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เมื่อเช้ากินแค่แซนด์วิชเนอะ
แซนด์วิช
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะห้าโมงแล้วปะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
หอมทุกวัน
โอ้ใช่ ตอนนี้เรามากินร้านโออูกานะคะ อยู่ตรง เอ่อเมียงดงนะ ทางออกหกแล้วก็เดินตรงมาเจอ สี่แยกที่มียูนิโคอยู่ทางขวามือนะคะ เลี้ยวขวามาเลย แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือ น่ากินมากเลย อันนี้ เป็นเซตหมูนะที่เราสั่ง อันนี้จะมีข้าวกระบอกไม้ไผ่เขาบอกว่า เขาบอกว่าข้าวไม้ไผ่อร่อย ต้องสั่งนะ มันจะเป็นเซตอยู่แล้ว แล้วอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูย่าง แต่เป็นหมูสามชั้นน่ะ
พี่พี่ทำกัน
ไม่อยากกินหมูสามชั้นน่ะ แต่ก็ต้องกิน
เอามานี่มา
ไม่ได้แม้ไม่มี มันไม่มีหมูแบบธรรมดานะคะ ก็ต้องกินหมูสามชั้นไป
มันมีนะแต่เป็น
แต่คิดว่าน่าจะอร่อย
side dish ยังไง main dish มันก็ต้องสั่งอันนี้ก่อนมี
side dish มีหมูธรรมดาเหรอ
ข้างหลัง
อ้าว จริงดีแต่กี้ไม่เห็นน่ะ
มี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 
ไหนดูสิ หรือเราสั่งหมูธรรมดาเพิ่มเออจริง
สั่งเพิ่มเออเราก็ไม่อยากกินหมูสามชั้น
แต่จริงๆเขาน่าจะเน้นเนื้อแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเนื้อมันดูแบบดีมากเลย
ก็เหลือตรงที่มันมีเนื้อให้ฉันกินบ้างสิ
เดี๋ยวดูก่อนนะ มาแล้วค่ะ ขอทำมาดู ใช่ ไม่มีอะไรกิน
น่าสงสารแต่ก็อยากไปชิมอะนะ
ก็ไม่รู้ คิดว่าจะมีแบบเออหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่เนื้อน่ากิน เนื้อดูดีนะ
앞접시 세 개 드려야 돼. 반찬을 그렇게 줘서 앞접시 필수야.
โอ้ ดันดันดันนี้จะเปิดข้าวไม้ไผ่นะคะ เขาบอกว่าอร่อยมาก โอ้ ดูน่ากินอ่ะ
ยังเหรอ
ข้าวอร่อยไหม
นางขายข้าวไง
ฉันไข่ข้าว <laughs> ข้าวเด็ดนะ
มีคนว่ากันมาใช่ไหมแล้วเขาจิ้มกันยังไงน้ำจิ้มเนี่ยฉันงง
ใช่ จิ้มอะไรก็ได้ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเกลือน้ำมันอะแล้วอันนี้คล้ายๆเต้าเจี้ยวปะ นี่ อันนี้อะไรไม่รู้วะ แต่ผักดูน่าจะอร่อย
ใช่
นี่ปลาหมึกปะวะ
ไม่รู้อันนี้แหละ เห็ดเหรอ
อืม
ลื่น
อืมเห็ด
น้ำน้ำ
กิมจิ
กิมจิเอาปะ สาหร่าย กินอย่างนี้เหรอวะ กินเป็นแผ่นอย่างนี้เหรอวะ
ดูเยอะ
อันไหน อืม
นี่อร่อยเหรอ
อืม ลอง อืมอร่อย
เป็นไง
อืม
เล่าสิ เล่าให้ครบ
มันไม่กลิ่นแบบหอมไม้ไผ่อ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยข้าวอ่ะเหมือนข้าว ยังไงดีวะข้าวอบ
ไปบัว
ใบบัวที่อยู่ในไม้ไผ่
ดี
แต่ถ่านกินไม่ได้นะ
ผ่านไหน
อ้าว
ค่ะที่
ถ่านที่อยู่ในข้าวถ่านกินไม่ได้สิเนี่ยมันมี
ในข้าว
อ๋อ
ถ่านอยู่
เอาออกยัง
ไม่ได้มอง
อ๋อยังไม่ได้เอาออกใช่ไหม
ยังไม่เอาออกด้วย
ที่บอกว่าดีนั่นน่ะคือถ่านที่กินเข้าไป อร่อยมาก
อร่อยมาก
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지마 yeah. 그런 거랑 차이가 있어 baby oh, oh, oh.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน <laughs> จำชื่อร้านไม่ได้มีเมนโต
โมเมนโต
โมเมนโตบิวเวอร์อาจจะ
บริเวอร์ บริเวอร์
ใช่ อันนี้ก็คือสั่งกาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้กาแฟมาแล้ว แต่เผอิญว่า อ่า คุณเจี๊ยบมีประสบการณ์
อันยอง
<laughs> มีประสบการณ์ที่ดีมากแหม
เพลินไม่กินกาแฟแต่ว่า กาแฟดีไม่ดีไม่รู้ค่ะแต่ว่าด้านในบาริสต้าดีมากค่ะเดี๋ยวส่งรูปประกอบให้อีกทีนะคะ
ด้านในดีมาก เห็นปะวะ เห็นปะไม่รู้อะ
เดี๋ยวเขารู้
เออ
น่ารักที่สุดค่ะ
ใช่ อ่ะเล่าสิคะมี moment อะไรบ้าง
moment ก็คือว่าในบรรดาเพื่อนที่ไม่ใช่เป็นบุพเพนะคะเขาก็จะขอแบบขโมยซีนถ่ายตอนที่เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟอะค่ะก็ได้แค่ขโมยถ่ายแต่ว่าพอเราเข้าไปข้างในปุ๊บเขาก็เข้ามาพอดี
ไม่เป็นบุพเพ อือหือ อือหือ ดูดิ
เป็นคนขี้อาย
โอ้
เขาก็เข้ามาพอดีแล้วพอขอถ่ายรูปคู่นะคะเขาก็มายืนทำอย่างนี้อยู่ข้างๆค่ะ
อืม
แต้มบุญของวันนี้แต้มบุญของวันนี้อันนี้คือสายเราค่ะสายเรา
ได้อยู่คนเดียว เออตั้งบุญ โอ้ย ได้ผู้อยู่คนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเจี๊ยบก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปต่อค่ะ
เราถ่ายรูปสวยนะคะอย่าลืม
มีความอิดนะ
เราถ่ายรูปสวยนะคะ
แหม เอาทำหน้าสิคะ
นั่งไงนะนั่งไงนะขออีกที
ทำหน้า
ไม่ทัน อ๋อหมายถึงเราใช่ไหม
เดี๋ยวจะต้องทำหน้าร้ายแบบพี่กิ๊กสุวัจนี
เรา
ขอซูมค่ะ
ทำหน้าเหม็น
เหม็น
จริง
เหม็นความรัก
풍 선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 하고 싶었던 취미 다 골라 어디든 갈 거여서 밤바다 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 이제.